ข้อแปดนะคะ โจทย์คล้ายๆกับข้อเจ็ดเลยนะคะ เหมือนกันเลยแหละนะคะ ไม่เหมือนแค่ตัวเลขนะคะ วิธีการก็คือเหมือนเดิมเราต้องกำจัด วงเล็บออกไปก่อนนะคะกำจัดวงเล็บก็คือทำคูณแจกแจงเข้าไปนะคะคูณแจกแจงตัวเลขเข้าไป นะคะ เดี๋ยววงเล็บก็จะหายไปเอง
ไม่เอา แป๊บเดียวเรียนก็เสร็จแล้วไม่อยากใส่
คูณแจกแจงเข้าไปค่ะได้เท่าไหร่ลูก สองคูณ y เป็น
บวกสอง y ครับ
บวกสอง y ครับ
อ่าแล้วก็สองคูณหนึ่งเป็น
บวกหนึ่งเอ้ยบวกสอง
สอง
สองนะคะอ่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ยังเขียนไว้เหมือนเดิมค่ะมันเป็นเลขอะไรก็เขียนไว้เหมือนเดิมเราไม่ได้เปลี่ยนมันเนาะ โอเคอันนี้ สี่ วาย บวก สอง วาย ได้เท่าไหร่คะ
หก y ครับ
หกโมง
ได้สี่ y หก y
หก วาย เนาะแต่ว่าบวกสองเนี่ยนะคะมันเป็นตัวเลขที่ไม่มีตัวแปรเพราะฉะนั้นครูก็ขอย้ายมาฝั่งนี้นะคะฝั่งเดียวกันกับตัวที่ไม่มีตัวแปรเหมือนกันนะคะ ลบสิบอยู่ที่เดิมค่ะแต่ว่าบวกสองต้องย้ายมา ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือมีไว้สำหรับตัวแปรเนาะฝั่งนี้จากบวกสองก็ย้ายมาเป็นลบสองค่ะ จากนั้นลบสิบลบสองได้เท่าไหร่คะ
ลบสิบสองครับ
ได้ลบสิบสองครับ
สองนะคะอยากได้ y ตัวเดียวก็ย้ายหกมาทำอะไรเลย
ย้ายหกมาหารเลย
มาหารครับ
อ่าเพราะฉะนั้น y ของเราก็คือ
ลบสองครับ
ลบสองครับ
ลบสองนั่นเองนะคะโอ้ข้อนี้ได้คำตอบเร็วจังนะคะ เราก็ตอบว่า y คือลบสอง นะคะเหมือนเดิมจริงไม่จริง นักเรียนก็ต้องไปแทน ค่านะคะนักเรียนก็ต้องไปแทนค่าดู ลบสองไปแทนค่ะ ไปได้ลบสิบจริงไหมนะ ลบสองไปแทนปุ๊บเดี๋ยวลบ ตรงไหนที่เป็น y แทนด้วยลบสองให้หมดนะคะสี่คูณ y ก็คือสี่คูณลบสอง บวกกับสองคูณ y ก็คือลบสองค่ะบวกหนึ่ง เท่ากับลบสิบจริงไหมนะคะ สี่คูณลบสองเป็นลบแปดค่ะบวกกับ ข้างในวงเล็บนะคะอันนี้สองเขียนไว้ก่อนในวงเล็บ ลบสองบวกหนึ่งลบสองบวกหนึ่งพิมพ์ลบชนะไปหนึ่งแต้ม เท่ากับลบสิบจริงไหมนะ ลบแปดอันนี้คูณกันสองลบหนึ่งได้ลบสอง อ่าลบสองกับลบแปดลบสองกับลบแปดรวมกันได้ลบสิบจริงไหมคะ
ส่วนคะแนนกุญแจนะจ๊ะ
จริงครับ
จริงนะคะเป็นจริงแบบนี้ถือว่าคำตอบที่เราหามาได้ นะคะคือคำตอบที่ถูกต้องแล้วนะคะนั่นก็คือคำตอบสมการ คือลบสองนั่นเองนะคะ เช็คแบบนี้แล้วก็โอเคสบายใจ ถูกต้อง ต่อไปข้อที่เก้า ข้อที่เก้า สามคูณกับในวงเล็บ สอง x อู้อันนี้ถ้ามีวงเล็บแบบนี้นักเรียนไม่ต้องคิดอะไรเลยคือ คูณแจกแจงเข้าไปก่อนเพื่อให้วงเล็บมันหายไปค่ะ แล้วมันมีวงเล็บทั้งสองข้างละครูวงเล็บสองข้างก็คูณทั้งสองข้างค่ะก็คูณแจกแจงเข้าไปแบบนี้ คูณทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะคะ เอาซ้ายมือก่อนสามคูณ สอง x เป็น
หก x ครับ
x เนาะแล้วก็สามคูณลบหกค่ะ
เป็นลบสิบแปดครับ
ขวามือเราก็ต้องคูณแจกแจงเหมือนกันเพราะมันมีวงเล็บค่ะสี่คูณ x เป็น
สี่ x ครับ
สี่ x ครับ
สี่คูณบวกหนึ่งเป็น
บวกสี่ครับ
สี่ครับ
สี่นะคะ
บวกสี่
จากนั้นก็พิจารณาธรรมดาค่ะคือตัวที่มีตัวแปรนะคะพิจารณาตัวที่มีตัวแปรก่อนเสมอเพราะมันจะมีค่าก่อนนะคะมันจะมีค่ามากกว่าตัวที่เป็นตัวเลขเฉยๆ หก x กับ สี่ x ย้ายอะไร
สี่ x ครับ
ย้ายสี่ x ครับ
ย้าย สี่ x มาเป็นอะไรคะ
มาเป็นลบสี่ x ครับ
ลบครับ
เป็นลบ สี่ x นะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นตัวเลขนะคะลบสิบแปดเนี่ย โดน สี่ x เขาย้ายมาแทนที่แล้วเพราะฉะนั้นลบสิบแปดก็ย้ายข้างไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยจากลบสิบแปดเป็นอะไรคะ
เป็นบวกสิบแปดครับ
แบบนี้ค่ะเห็นไหมเนี่ยมันก็ย้ายมาเลยเหมือนกับ คัดเกรดให้เราเลยตัวไหนมีตัวแปรไว้ฝั่งเดียวกันตัวไหนไม่มีตัวแปรก็เอาไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ หก x ลบ สี่ x ก็เลยเหลือ
สอง x ครับ
สี่บวกสิบแปดเป็น
ยี่สิบสองครับ
สองค่ะ เพราะฉะนั้นสองย้ายมาทำอะไรเลย
สองย้ายมาหารเลยครับ
สองย้ายมาหารเพราะว่ามันคูณอยู่เนาะนั้นยี่สิบสองหารสองได้เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดครับ
คำตอบของเราก็คือสิบเอ็ดนั่นเองนะคะซึ่งจริงไม่จริงก็ต้องลอง แทนค่าดูนะคะ ตอบสิบเอ็ดไว้ก่อนนะจริงไม่จริงไปดูนะคะไปลองดูตัวไหนที่เป็น x แทนด้วยสิบเอ็ดให้หมดเลย นะคะ อันนี้เป็นสามอันนี้เป็นสอง สองคูณสิบเอ็ดนะคะ สองคูณสิบเอ็ดได้ยี่สิบสองนะคูณเลยนะ สี่ค่ะคูณอยู่กับ สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะคะ จากนั้น ยี่สิบสองค่ะยี่สิบสองลบหกได้สิบหก นะคะแล้วก็ฝั่งนี้ สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะคะ สามคูณสิบหกได้สี่สิบแปด สี่คูณสิบสองก็ได้สี่สิบแปด แปลว่าสองฝั่งนี้นะคะเท่ากันจริงนะคะเท่ากันจริง นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้มาเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ คำตอบก็คือสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ เสร็จแล้ว ต่อไปมาดูข้อที่สิบค่ะ ข้อที่สิบโจทย์เป็นเศษส่วนแบบนี้นะคะอาจจะทำให้นักเรียนหลายคนเนี่ย กลัวนะคะกลัวเห็นเศษส่วนแล้วหลุดกลัวนะคะไม่ต้องไปกลัวนะคะแล้วก็ใช้หลักการเหมือนเดิม หนึ่งเราต้องดูก่อนว่าตัวแปรนะคะที่มากกว่าหนึ่งตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ฝั่งเดียวกันไหมลูกอันนี้อยู่ฝั่งเดียวกันไหม
อยู่คนละฝั่งครับ
คนละฝั่งถ้าอยู่คนละฝั่งเราจะต้องย้ายตัวน้อยหาตัวมากนะคะ เอาตัวไหนย้ายตัวสอง x เอ้ย สอง x ส่วนสามหรือว่าเอา x ส่วนสามดี
เอา x ส่วนสามครับ
เอา x ส่วนสามครับ
เนาะเพราะว่า x ส่วนสามมันมีค่าน้อยกว่านะคะครูก็เลยย้าย x ส่วนสามมาไว้ซ้ายมือ เพราะฉะนั้นนะคะพอครูย้ายมาแล้วนะคะครูก็ต้องดูว่ามันเป็นลบหรือมันเป็นบวกเนาะมันเป็นบวกมันย้ายมาก็ต้องเป็นลบนะคะ x ส่วนสาม จากนั้นตัวที่เป็นตัวเลขนะคะก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะคะ ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่งได้เลยย้ายมาฝั่งนี้ได้เลยนะคะ จากบวกหนึ่งส่วนสามก็เป็นลบเอ้ยจากลบหนึ่งเอ้ยจากบวกหนึ่งส่วนห้าเป็นลบหนึ่งส่วนห้านะคะ อ่าแล้วสี่ส่วนห้าแล้วครูเจ็ดส่วนห้าก็อยู่ฝั่งเดียวเดิมนั่นแหละฝั่งเดิมเขานั่นแหละนะคะ อ่ะพอแบบนี้แล้วเราก็ทำการคัดเกรดเรียบร้อยแล้วตัวที่มีตัวแปรไว้ฝั่งเดียวกันตัวที่ไม่มีตัวแปรก็ไว้ฝั่งเดียวกันเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราก็บวกลบกันธรรมดาเลย ซึ่งการบวกลบเศษส่วนเนี่ยนะคะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันแล้วบังเอิญว่าข้อนี้เข้าใจดีตัวส่วนมันเท่ากันอยู่แล้ว นะตัวส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะเอาตัวเศษลบกันได้เลยนะคะ สอง x ส่วนสามลบ หนึ่ง x ส่วนสามได้เท่าไหร่คะ
ได้หนึ่ง x ส่วนสามครับ
ได้ หนึ่ง x ส่วนสาม ฝั่งนี้ค่ะสี่ส่วนห้าลบหนึ่งส่วนห้าได้เท่าไหร่คะ
สามส่วนห้าครับ
ได้สามส่วนห้านะคะ จากนั้นอยากได้ x อ่ะอยากได้ x ครูต้องย้ายอะไรไปทำอะไร
ย้ายสามไปคูณครับ
ย้ายสามไปคูณครับ
ย้ายสามไปคูณนะคะ เพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่คะ
x เท่ากับเก้าส่วนห้าครับ
เท่ากับเก้าส่วนห้าแต่เวลาตอบเราก็ไม่ควรตอบเป็นเศษเกินแบบนี้เนาะ
ห้า
เราควรจะตอบเป็นจำนวนคละว่า
หนึ่งเศษสี่ส่วนห้าครับ
หนึ่งเศษสี่ส่วนห้านะคะ เวลาตอบควรจะตอบแบบนี้นะคะ แต่เวลาเช็คคำตอบค่ะทีนี้นักเรียนจะเช็คยากเลยนะคะเพราะว่า มันจะเป็นเศษส่วนซ้อนนะคะเวลาเช็คนักเรียนอย่าเอาตัวจำนวนคละไปเช็คนะไม่งั้นเดี๋ยวจะต้องมาทำจำนวนคละเป็นเศษเกินอะไรอีกนะคะเวลาเช็คนักเรียนเอาเก้าส่วนห้าไปเช็คเลยนะคะ ทีนี้การเช็คเนี่ย นานแน่ๆนะคะ นักเรียนก็ต้องตั้งใจดูนะ การเช็คนะคะอ่ะสอง สองคูณ x ค่ะซึ่งมันก็คือสองคูณอยู่กับ เก้าส่วนห้า นะคะ แล้วก็ส่วนด้วยสามอีกทีหนึ่ง บวกกับหนึ่งส่วนห้านะคะ เท่ากับ x ส่วนสาม x ก็คือเก้าส่วนห้า แล้วก็ส่วนด้วยสามอีกทีนึงแล้วก็บวกด้วยสี่ส่วนห้าโอ้โหเช็คยากเลยนะคะเช็คยากมาก อ่ะค่อยๆเช็คไปทีละตัวนะคะไม่ต้องห่วง ตัวนี้สอง คูณอยู่กับเก้าส่วนห้าก็จะเป็น ครูมาเขียนตรงนี้นะ จะเป็นสิบแปดส่วนห้าถูกไหมคะ ใช่ไหม ใช่หรือไม่
ใช่ครับ
เป็นสิบแปดส่วนห้านะก็ส่วนด้วยสามอีกทีนึงส่วนด้วยสามอีกทีนึงก็คือการหารด้วยสามถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ ถูกครับ
อันนี้ครูเขียนไว้ก่อนวงเล็บไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาบวกกับหนึ่งส่วนห้านะคะดูตามนะ จากนั้นเก้าส่วนห้าหาร สามก็คือเก้าส่วนห้า เก้าส่วนห้าส่วนด้วยสามก็คือเก้าส่วนห้าหารสามนั่นเองนะคะ แล้วก็ค่อยบวกด้วยสี่ส่วนห้า ดูซิว่ามันจะเท่ากันไหมนะคะ อันนี้เช็คยากนิดนึงนะคะเช็คยากผู้ตรวจคำตอบยากกว่าตอนหาคำตอบอีกนะคะใช่บางข้อมันมันจะประมาณนี้แหละนะคะแต่ว่า เราก็ควรจะเช็คแหละนะคะเพื่อไม่ให้เสียคะแนนเนาะอ่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน อ่าเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะตัวนี้ยังเขียนไว้ก่อนนะหกส่วนห้าเขียนไว้ก่อนอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนค่ะค่อยๆทำไปทีละนิดเดี๋ยวมันก็แกะได้เองเห็นไหมคะเดี๋ยวมันจะตัดกันเอง นี่ จากนั้นคู่มันตัดได้นะมันตัดได้ค่ะ ตัดค่ะสามในหนึ่งอ่าสามหนึ่งเป็นหนึ่งสามหกสิบแปดค่ะอันฝั่งขวามือก็ตัดได้นะสามหนึ่งเป็นสามสามสามเป็นเก้านะคะตัดได้ จากนั้นตัดแล้วคูณตัดแล้วก็คูณค่ะหกคูณหนึ่งเป็นหกส่วนห้า แล้วก็บวกกับหนึ่งส่วนห้าอ้าวง่ายแล้วง่ายแล้วนะคะตัวส่วนเท่ากันเลย ฝั่งขวาค่ะสามคูณหนึ่งเป็นสามส่วนด้วยห้าคูณหนึ่งเป็นห้าแล้วก็บวกกับสี่ส่วนห้าที่อยู่นอกวงเล็บอ้าวง่ายแล้วค่ะง่ายแล้ว ฝั่งซ้ายมือหกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดส่วนห้า ฝั่งขวามือสามบวกสี่ก็เป็นเจ็ดส่วนห้าเท่ากันไหมคะแบบนี้เจ็ดส่วนห้ากับเจ็ดส่วนห้า
เท่ากันครับ
เท่ากันแบบนี้ถือว่าเป็นจริงพอเป็นจริงแล้วโอเคคำตอบของเรานะคะที่บอกว่า
เท่ากันนะครับ
ได้ เก้าส่วนห้าหรือหนึ่งเซนเออหนึ่งเศษสี่ส่วนห้านะคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วเพราะว่าเราเช็คแล้วมันได้สมการที่เป็นจริง นะคะเราก็เลยบอกว่าอ๋อคำตอบนั้นเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วค่ะ เรียบร้อย